สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ เมื่อวานเราพูดถึงคำว่า ได้ ได้ วันนี้เราก็จะมาได้กันต่อนะครับ เพราะมันจะมีคำสำนวนอีกบางคำที่น่าสนใจ ดังต่อไปนี้ครับ เช่น ได้ แล้วก็มีคำว่า กินทรัพย์ กินทรัพย์ก็เป็นคำว่าได้กินทรัพย์ ได้กินทรัพย์หมายความว่า ได้มาง่ายๆได้มาโดยสะดวกสบายไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงเขาเรียกว่าได้กินทรัพย์ เช่น ไอ้บ่าวนี้อยู่ๆก็ได้กินทรัพย์สมบัติรุย ไอ้บ่าวนี้อยู่ๆก็ได้กินทรัพย์สมบัติรุยก็คือหมายความว่า อยู่ๆก็ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ได้สมบัติมาอย่างไม่ต้องออกแรง ครับ หรือ ถ้า คำว่า ได้แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่าต่อด้วยประกอบด้วยคำว่า นั่งใจ ก็หมายความว่า สะใจได้เหมือนที่คิด ได้เหมือนที่หวัง ได้นั่งได้นั่งใจก็คือได้ดั่งใจ ได้เหมือนที่ใจนึก ครับเพราะฉะนั้นสมหวังทุกอย่างแบบนี้เขาเรียกว่าได้นั่งใจ ครับ หรือว่าถ้าหากว่า ได้แล้วบวกกับคำว่าแรง ได้แรง ได้แรงก็แปลว่าจุใจ ถึงใจ สะใจ ว่า เรื่องนี้ชาติได้แรงจังก็หมายความว่าเรื่องนี้สะใจเหลือเกินครับแสดงว่าถูกใจมาก นะฮะครับหรือถ้าหากว่า เพิ่มคำอีกคำหนึ่งเป็นได้แรงออก แต่คนใต้บอกว่า ได้แรงออกได้แรงออกแสดงว่าอร่อยมาก อร่อยถูกถูกใจสะใจถึงใจจริงๆครับ คนปากใต้ก็จะบอกว่า ได้แรงออกแกงนี้ชาดได้แรงออก ก็แสดงว่าแกงนี้อร่อยมากจริงๆ ครับ หรือ ถ้าใช้คำว่า ได้ แรงหัว ได้แรงหัว ก็หมายถึงว่า สบายหัวสบายศีรษะเช่นเพื่อนนวดหัวให้ นวด ล้างหัวนวดหัว สระผมให้ก็รู้สึกว่าได้แรงหัว ก็คือสบายหัว ครับ แต่ถ้าใช้คำว่า ได้ แรงตีน ได้ผสมกับคำว่าแรงตีนก็แสดงว่า ได้แรงตีน เช่นเพื่อนนวดเท้านวดอะไรให้ก็แสดงว่า สบายเท้า สบายตีนสบายเท้า ใช้ชาวปากใต้ก็จะใช้คำว่า ได้แรงตีนจัง ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจจะกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณมากครับ